สวัสดีตอนสายๆครับ ในตอนที่แล้วผมได้ขึ้นกากมัน อบไอน้ำ และโรยเชื้อเห็ดฟางไว้ บ่มเชื้อเห็ดฟางไว้ครบกำหนดสามวันแล้วครับ วันนี้ผมจะมาทำการตัดใย อันดับแรกเปิดประตูโรงเรือนหน้าหลังเพื่อระบายอากาศก่อนครับ พอเปิดเสร็จห้ามเข้าไปเด็ดขาด เพราะข้างในมีแต่อากาศเสีย อาจจะทำให้เราถึงตายได้เลยครับ ที่เคยตกเป็นข่าวดังในทีวี ก็เพราะเข้าไปในขั้นตอนที่บ่มเชื้อเห็ดฟางไว้แบบนี้แหละครับ ต้องเปิดประตูโรงเรือนและรูระบายอากาศไว้สักหนึ่งชั่วโมงก่อน ถึงจะเข้าไปได้ครับ พอเปิดประตูโรงเรือนหน้าหลังเสร็จ ก็มาเปิดรูระบายอากาศที่มีทั้งหมดครับ โรงเรือนขนาดสี่คูณเจ็ดเมตรของผมนี้ มีรูระบายอากาศตรงจั่วหน้าหลังฝั่งละสามรูครับ เปิดให้หมดทั้งสองฝั่งเลยครับ ที่ผมบอกว่าห้ามเข้าไปเด็ดขาด เพราะผมเคยลองเข้าไปมาแล้วครับ ในตอนที่ผมยังเป็นมือใหม่อยู่ แต่ดีที่ออกมาทัน เปิดไว้แบบนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนครับ แล้วค่อยเข้าไปดูใยเห็ดกัน และทำการตัดใย ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเข้าไปดูใยเห็ดกันครับ ใยเห็ดก็พอมีให้เห็นอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ฟูหนาเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆก็จะรู้ว่า ใยเห็ดจะมีมากมีน้อยเห็ดก็ออกอยู่ดีครับ เพราะใยเห็ดเขาเดินซุก เราเลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ เพียงแค่เราดูแลตามหลักการเบื้องต้น ยังไงเห็ดก็ออกมาอยู่ดี ต่อให้มองไม่เห็นใยเห็ดเลย ยังไงเห็ดก็ออกครับ ใยเห็ดไม่ได้เป็นตัวชี้วัดครับ ว่าเห็ดจะออกหรือไม่ออก การดูแลรักษาและการระบายอากาศที่ดีต่างหากที่จะเป็นตัวชี้วัด แต่ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าเขาเดินอยู่ในนี้แหละครับ ถ้าตอนที่เราได้ก้อนเชื้อเห็ดฟางมา แล้วเรามองเห็นว่าในก้อนเชื้อเห็ดฟางมีใยเห็ดเดินอยู่ ก็ไม่ต้องกลัวอะไรครับ พอเราย่อยเชื้อเห็ดฟางแล้วเอามาโรย ใยเห็ดเขาก็จะเดินอยู่ในนี้แหละครับ จะมองเห็นว่ามีใยเห็ดบ้างหรือไม่มีเลยก็ไม่เป็นไร พอครบกำหนดสามวัน ทำการตัดใยได้เลยครับ มองดูความชื้นในโรงเรือนก็ยังมีอยู่ แบบนี้ผมจะใช้น้ำในการตัดใยไม่เยอะครับ แต่ถ้าของเพื่อนๆคนไหนมีใยฟูหนา อาจจะต้องใช้น้ำเยอะหน่อยนะครับ เพราะถ้ามีใยฟูหนา อาจจะเกิดปัญหาเรื่องการเป็นหนังหมูได้ครับ ต้องตัดใยให้ดี เพราะถ้าเป็นหนังหมูแล้ว เห็ดอาจจะไม่ออกเลย หรือไม่ก็จะออกไม่ดีครับ โอเค มาทำการตัดใยกันเลยครับ ผมจะใช้น้ำจากสายยางฉีดเลยครับ แต่ผมจะฉีดรอบเดียวพอ เพราะความชื้นในโรงเรือนของผมยังมีเยอะอยู่ เพราะถ้าชื้นเกินไปจะทำให้เห็ดออกช้าครับ แต่ถ้าของเพื่อนๆแห้งมากหรือมีใยหนา ก็ต้องใช้น้ำให้เยอะกว่านี้ครับ ตามสมควร ประมาณนี้ครับ ส่วนชั้นบนมีความชื้นเยอะกว่าทุกชั้นอยู่แล้ว พยายามฉีดให้น้อยที่สุด เดี๋ยวจะชื้นเกินไป ส่วนพื้นโรงเรือนผมจะไม่ฉีดน้ำครับ แต่จะเห็นว่ามีน้ำที่หยดลงมาจากการตัดใยบ้าง ที่ผมไม่ฉีดน้ำพื้น เพราะว่าเดี๋ยวมันจะชื้นเกินไปครับ แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนผมจะฉีดทุกครั้ง เสร็จแล้วก็เอาน้ำกับฮอร์โมนผสมไปฉีดพ่นสักหน่อย ผมจะใช้น้ำประมาณสิบลิตรครับ ผสมกับฮอร์โมน ฮอร์โมนก็จะหมดแล้วครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะมาแนะนำวิธีการทำฮอร์โมนของผม ทำง่ายๆครับ สูตรของผม แต่ก็มีประสิทธิภาพที่ใช้ได้เลยครับ พอผสมเสร็จก็เอามาฉีดพ่นให้ทั่วทุกชั้นเลยครับ น้ำประมาณสิบลิตรจะฉีดพ่นได้ชั้นละสองรอบพอดี ในการฉีดฮอร์โมน ฉีดเพื่อเพิ่มสารอาหาร เพื่อกระตุ้นให้เห็ดออกดอกเร็ว และดอกใหญ่มีคุณภาพครับ แต่ถึงจะไม่ฉีดฮอร์โมน เห็ดก็ออกอยู่ดีแหละครับ แต่ถ้าเราได้ฉีดฮอร์โมนเข้าไป ยังไงมันก็ต้องดีกว่าที่เราไม่ได้ฉีดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ เพราะจะเป็นการเพิ่มสารอาหารให้เห็ดฟาง ประมาณนี้ครับ พอฉีดเสร็จก็ปล่อยไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อน แล้วค่อยมาปิดประตูโรงเรือน เพื่อให้อากาศดีได้เข้ามาทดแทนอากาศเสียก่อนครับ พอได้เวลาก็มาปิดประตูโรงเรือนหน้าหลังให้เรียบร้อย ส่วนรูระบายอากาศผมจะเปิดไว้ตลอดเวลา เพราะเห็ดฟางต้องการอากาศในการเกิดดอกครับ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวผมก็อาจจะเปิดให้น้อยกว่านี้ เพื่อรักษาความร้อนในโรงเรือนไว้ จากนี้ไปผมก็จะมาเปิดประตูเพื่อระบายอากาศทุกวัน เปิดตอนเช้าสักหนึ่งชั่วโมง และตอนเย็นสักหนึ่งชั่วโมงครับ และผมจะไม่ควบคุมอุณหภูมิ เพราะผมแน่ใจว่าผมจะไปฝืนธรรมชาติไม่ได้อยู่แล้วครับ แต่ถ้าวันไหนอากาศร้อนมาก ผมก็จะมาเปิดตอนบ่ายโมงด้วยครับ เพื่อระบายความร้อนและอากาศเสียในโรงเรือนออก ก็จะลดปัญหาเรื่องเชื้อโรคเชื้อราและการเกิดเห็ดโคนน้อยได้ครับ ส่วนในฤดูหนาวผมจะมาเปิดระบายอากาศในช่วงที่อากาศอุ่นที่สุด อาจจะมาเปิดแค่วันละครั้งครับ เพื่อรักษาความร้อนในโรงเรือนไว้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ